ก็แค่อยากถามว่าเมื่อไหร่
เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จเราค่อยคุยกันได้ไหม
น่ะเราเห็นไหมเราสุดท้ายตัวก็เบรกเขาตลอด ไม่พูดแล้ว
เขากินข้าวตัวจะทำคลิปไหมถ้าตัวพูดนี้ก็ไม่ทำอ่ะ
นี่อะไรวะแค่เรื่องแค่นี้ นี่มันคำเตือนไม่ใช่คำด่าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง Just Me O อู้
หมาสี่แม่งเอ้ย
อู้
ไอ้หน้า
เฮียฮูอีซูซิมะ
อะ ไม่เกี่ยว ไม่สนใจ
ฮาซิมะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะอยู่ในช่อง jasmiochannel ของเราอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะทุกคนไม่ต้องแปลกใจอะไรที่ทำไมเจถึงมาเปิดคลิปนะคะเพราะว่าวันนี้นะคะเป็นวันที่พิเศษของเราสองคนนั่นเองค่ะเพราะวันนี้นะคะเราอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะแล้วเราก็จะไปร้านที่เราดินเนอร์กันสองคนนะคะเจอยากทำคลิปอะไรสักหน่อยเจอยากจะลองขอมอสมีลูกดูค่ะทุกคนทุกคนเชื่อไหมคะว่าทุกวันเนี้ยเราสองคนไม่มีเวลาให้กันเลยอะมอสก็กว่าจะนอนก็ตีสี่ตีห้าเจียก็นอนตีสองตีสามอะไรเงี้ยมันไม่ทำการบ้านให้เจียเลยอะแล้วเจียเป็นคนที่แบบว่าอยากมีลูกมากๆเลยนะคะเพราะว่าเจียชอบเด็กมากไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายแต่ขอตุ้ยๆไว้ก่อนนะคะให้เหมือนข้าวปั้นนั่นเองค่ะก็นั่นแหละเราก็อายุปานนี้แล้วเราก็อยากรีบอยากมีลูกนะคะเพราะว่าเราจะได้เที่ยวกับลูกได้ด้วยนั่นเองค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเจียจะลองขอมอสมีลูกดูค่ะว่าอยากรู้ว่า reaction ของมอสเนี่ยมันจะเป็นยังไงอะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้เราสองคนด้วยนะคะทุกคนถ้าอยากให้เจียทำคลิปอะไรนะคะก็เมนมาใต้คอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะทุกคนไปชมคลิปของเรากันเลยค่ะไปเลย คนมีคนถามเยอะมากว่าเจใช้ลิปอะไรคลิปที่แล้วนะคะที่เจแต่งหน้านะคะคลิปที่ไปดีเจแพร่นะคะนี่นะคะเจใช้ของแม็กนะคะทุกคนอันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์ไม่ได้อะไรสักอย่าง
ไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์เลยเนี่ยเออ
ไม่ได้พรีเซนเตอร์แต่คือเราใช้ไงเออแล้วมีคนถามเยอะไงเจจะบอกว่าเจเป็นคนชอบทาลิปสีชมพูมากทาสีนูดสีแดงนี่คือไม่ได้เลยไม่รู้ไม่มั่นใจตัวเองแต่สีชมพูนี่มาเต็มค่ะ
โอ้โหแล้วตอนนี้จะพาเขาไปไหน
นี่ค่ะ เขาจะพาตัวไปร้านดินเนอร์
ร้านอะไรอีกอะ
ร้านไส้อั่ว
เฮ้ยเอาจริงๆวันนี้เขาอยากจะพักผ่อนอยู่ห้องสบาย
ไม่เอาเขาจะพาตัวไปร้านดินเนอร์ตัวเรามาเชียงใหม่ทั้งทีเราก็ต้องให้ความสุขแก่ตัวเองบ้างนะ
ๆโอ้โหแล้วตัวก็จะพาเขาไปตอนอย่างนี้เลยแดดเปรี้ยงๆปังๆอย่างนี้เลยนะ
ตัวเห็นแดดอย่างนี้ตัวรู้ไหมว่าตอนนี้มันกี่โมงแล้ว
กี่โมง
สี่โมงครึ่งแล้ว
อ่ะเอาไปเลยเนี่ยหิว
นี่ กระเป๋าเครื่องสำอางนะคะใครสนใจก็สั่งซื้อได้ที่เพจนี้เลยค่ะ
อือหือโอ้โหโอ้โห
ไปขึ้นรถ ที่รักคะ
ครับที่รักเดี๋ยวก่อนนะ
อะไรอ่ะ
ที่รักดันกระจกออกไปให้หน่อยดิเขาว่าแล้วเขามองไม่เห็น
ที่รัก
ฮะ
ที่รักรู้ไหมว่าวันนี้เขาพามาดินเนอร์เนี่ยเขามีเรื่องอะไรจะอยากคุยกับที่รักหน่อยอะที่รักฟังเขาไหมเนี่ยเขาบอกว่าอะไรเมื่อกี้
อุ้ยอุ้ย ครับ อะไรไม่อะไรอ่ะพูดใหม่พูดใหม่
เขาบอกว่าที่เขาพาตัวมาดินเนอร์วันเนี้ยเขามีเรื่องอยากจะคุยกับตัว
เรื่องอะไรเขาทำอะไรผิดอ่ะเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะเขาเมื่อวานเขาก็เป็นดีๆนะเขาไม่ได้ทำอะไรผิดนะที่รัก
ก็อยากคุยกับตัว มึงอย่าลนอีสัตว์มึงลนอะไรมึงแฟงมึงทำผิด
ไม่ได้ทำ
ตัวไม่ถามเขาเลยเหรอว่ามาในเรื่องวันอะไร
เนื่องด้วยที่ตัวหิว
ใช่อ่ะ
อะไรอ่ะ
เขามีเรื่องอยากจะคุยกับตัวเดี๋ยวพอไปถึงร้านค่อยคุยกัน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ถึงหน้าร้านแล้วนะคะ ชื่อร้านว่าเลเลฟงอยู่สิริมังคารัสอยู่นิมมานนะคะ ทุกคนเออใครมาก็มาได้นะคะ จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
แล้วทำไมต้องพาเขามาร้านเนี้ย
ก็มันเป็นร้านอาหารฝรั่งเศสอะกินฝรั่งเศส
กินอาหารไทยไม่ได้เหรอ
ก็ว่าเขาอยากมองชู้มึงอะ
<laughs> โอเคปะ
ไป
นะครับผมโอ้ร้านสวยมากเลย
ไป โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เจียอยู่ในร้านแล้วนะคะร้านนี้นะคะเป็นร้านแบบว่าพวกแบบอาหารฝรั่งเศสอะไรเงี้ยเออก็แบบอยากมาลองอ่ะเกิดมาครั้งหนึ่งก็ขอลองหน่อยทุกวันนี้กินแต่อาหารญี่ปุ่นกับอาหารไทยนะคะ
ไม่ถืออย่าถือ
แล้วก็อาหารเมืองค่ะอุ้ยตัวนี่ขนมปังอุ้ยหอมมากตัวโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามีเรื่องต้องคุยกัน
เดี๋ยวเรากินข้าวก่อนได้ไหม
เห็นไหมพอเขาจะคุยอะไรตัวก็ขัดเขาตลอดเลยอ่ะ
ก็เรากินข้าวก่อนเราค่อยคุยกัน
เดี๋ยวมันจะกินข้าวไม่อร่อยเหรอแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พิเศษมากเลยนะ
ใช่มันจะกินข้าวไปหน่อย เดี๋ยวค่อยคุยก็ได้เรากินข้าวเสร็จก่อน ทุกคนจะบอกว่าแพงมาก นี่คือสลัดเหรอ
ใช่สลัดตับห่านกับอะไรอะ
เอออันนี้เป็นครั้งแรกของผมที่เคยมาที่นี่นะเพราะว่าแบบผมก็แบบว่าเป็นคนชอบกินอะไรง่ายๆผัดกะเพราจานเดียวผมก็อิ่มอันนี้ไข่ตุ๊กแกอะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
เสียบรรยากาศหมดอันนี้คือตับห่านนะคะทุกคนอันนี้ก็ไม่รู้เดี๋ยวลองชิมนะคะกล้ากินฟัวกรา
นี่เหมือนแบบบ้านนอกเข้ามาในเมืองนะครับเราต้องมานั่งกินอะไรแบบนี้นะทุกคนกำลังฝึกอยู่เกินไปเกินไปทำไมกินทุเรศอย่างเงี้ย
อืมอร่อยตัวจริง
เดี๋ยวผมจะลองกินดูนะทุกคนนะจะบอกว่าผมบ้านนอกก็ได้นะ
อะไรอ่ะ
โคตรอร่อย อร่อยอร่อยเหมือนกันเลยเนี่ย ทุกคนทุกคนอันนี้มันเป็นแบบสุดพิเศษมากนะมันคือตับห่านที่ผมชอบกินมากวันนี้ผมอาจจะไม่ค่อยพูดเยอะเพราะว่าผมไม่สบายนะครับน้องๆมันคือตับห่าน
อือหือ
อร่อยอ่ะอืมอร่อยเหมือนกันนะทำไมตัวถึงแบบพาเขาไปกินร้านอะไรแบบเนี้ย
เขาไปอ่านเม้นต์มาตอนนั้นที่เราไปดินเนอร์กันสองคนอ่ะเขาบอกว่าพี่เจียทำคลิปแบบนี้บ่อยๆนะคะหนูก็ชอบเหมือนกันเวลาพี่เจียมาดินเนอร์กันสองคนแบบทำแต่คลิปแกล้งกันก็เปลี่ยนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อู้นี่คืออะไรอะตัว อร่อยมาก
ตัว
ครับผม
ตัวเราคบกันนานหรือยัง
หกปีแล้วเหรอใช่ไหมจะหกปีแล้ว
นานมากเลยนะตัว
แล้วทำไมอ่ะ
เขาว่าเขาก็เริ่มแบบว่าอายุมากขึ้นมากขึ้นอ่ะ
ตอนนี้ตัวอายุเท่าไหร่
เขาอายุยี่สิบห้าตัวว่าเขาเริ่มแก่หรือยัง
ก็ ยังนะยังอ้อๆอยู่
แต่เขาว่าเขาก็เริ่มแก่แล้วนะเขากลัวว่าถ้าเขาแก่กว่านี้เขาจะมีลูกให้ตัวไม่ได้อ่ะ
มีได้เนี่ยเขามีเมื่อกี้ตอนสี่สิบอ่ะ
ตัวนั้นมันแม่ตัวนี่มันเขา
ตัวจะชวนเขามาพูดเรื่องนี้
เอ้า ก็เขาก็แค่อยากถามว่าเมื่อไหร่
เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จเราค่อยคุยกันได้ไหม
น่ะแล้วเห็นไหมแล้วสุดท้ายตัวก็เบรกเขาตลอด
เออเขาไม่ถ่ายละเดี๋ยวค่อยคุยกัน
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะมอสมันก็ไปเข้าห้องน้ำนะคะมอสอะมันไม่ยอมคุยเรื่องอย่างนี้กับเจียเลยอะก็คิดว่ามันอยากคุยอะแต่สุดท้ายมันไม่อยากคุยอะมันก็นานแล้วอะที่เราสองคนคบกันอะก็อยากมีลูกอะมันผิดตรงไหนอะทุกคนเดี๋ยวเจียจะถามมันอีกรอบหนึ่งว่ายังไงแบบไม่อยากมีกับเขาหรอทำไมหรอคือมันน่าสงสัยนะเว้ยผู้หญิงขอมีลูกแล้วผู้ชายไม่มีอะเออทำไมว่ามันภาระเยอะหรอถ้ามีอะไม่รู้จะพูดไงก็เศร้าอะเดี๋ยวเราลองไปถามมันอีกรอบนึงดีกว่าค่ะไปค่ะ ตัวอร่อยไหม
อร่อยอยู่อันนี้อร่อยตั้งแต่กินมา
ตัวไม่อยากมีลูกกับเขาเหรอ
เราเคยคุยกันแล้วมันยังไม่ถึงเวลามันมีอะไรให้ต้องให้ทำอีกเยอะเพิ่งชวนเขามากินร้านนี้แล้วตัวก็มาพูดเรื่องอะไรดี
เรื่องแค่นี้นะตัว
ก็อยากมีนั่นแหละแต่มันยังไม่พร้อมไม่ได้แต่งงานกันเลยนะ
เนี่ยเวลาพูดเรื่องนี้ตัวจะชอบทำหน้าเสียลมใส่เขาอีกอะ
ถ้าตัวพาเขามากินแล้วตัวพูดเรื่องนี้เขาจะไม่คุยกับตัวละ
หรือว่าที่ตัวไม่อยากมีกับเขาเพราะว่าตัวมีคนอื่น
ไม่ใช่ด้วยอะไรหลายๆอย่างไงอีกสักสองปีอ๋อหาเงินให้ได้มากกว่านี้ก่อนได้ไหมตัวต้องจะส่งลูกเรียนไหนตัวคิดบ้างยังแล้วลูกตัวโตขึ้นมาจะมีอนาคตแบบไหน
จะได้ไหมครับ
ครับผม
ตัวไหนต้องปรับปรุงบอกได้เลยนะครับผม
ได้ครับลองกินก่อนแล้วค่อยคุยเดี๋ยวพาไปกินของหวานต่อ
ไม่
ถ้าตัวยังไม่เลิกคุยเรื่องนี้เขาจะไม่คุยกับตัวจริงอะ
เขาแค่ถามแค่นี้อ้อ
เออ พอไม่กินละ
เอ้า
กลับ
ไม่พูดละ
เขากินข้าวตัวจะทำคลิปไหมถ้าตัวพูดนี้เขาไม่ทำละ
นี่อะไรวะแค่เรื่องแค่นี้ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะมอสมันก็ลงไปเซเว่นนะคะจากที่ร้านมาถึงคอนโดเนี่ยในรถอะเจียกับมอสไม่ได้คุยกันสักคำบรรยากาศดูเงียบครึ้มมากเดี๋ยวเจียจะเค้นถามให้รู้ไปเลยค่ะว่าทำไมเพราะอะไรไม่อยากมีโกรธอะไรขนาดนั้นมันเวอร์ไปปะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวไปรอมันมานะคะทุกคนไปค่ะ ไปไหนเนี่ย
เปิดแอร์ร้อน
ทำไมไม่คุยกับเขา
ก็คุยอยู่
ว่า
ครับ ว่า
เมื่อไหร่จะทำลูกกับเขา
ไม่เราตกลงกันแล้วไงมันยังไม่ถึงเวลาแต่งงานยังไม่แต่งเลยนะตัวชอบพูดเรื่องนี้เนาะการที่จะมีเด็กคนนึงมันมันลำบากนะไม่ใช่ว่าใครจะมีได้ง่ายนะต้องคิดถึงเขาเยอะๆว่าเขาเกิดมาแล้วเขาสบายไหม
ถ้ามีลูกใครๆก็เลี้ยงได้ปะปล่อยให้ลูกอดตายหรอก
ก็ใช่เขาก็เข้าใจไม่มีใคร
อย่างพ่อแม่ตัวเคยปล่อยให้ตัวอดตายไหมอะ
ไม่เคยแต่ถ้าเขาอยากมีลูกสักคนเขาก็อยากให้ลูกเขาเรียนดีที่ดีอยู่กินสบายสบายมีทุกอย่างไม่ลำบากตัวชอบพูดไม่รู้เรื่องเรื่องเนี้ย
เออ เขาถามจริงๆอะ
แล้วตัวชอบมาเอาเป็นเป็นประเด็นอะกี่ครั้งแล้วที่ทะเลาะกันอะตัวคิดว่าตัวเลี้ยงเขาได้เหรอเลี้ยงลูกได้เหรอ
เพราะว่าการที่เขามีลูกมันทำให้เขาโตขึ้น
เราคุยกันแล้ว
เราจะไม่มี
เขายังไม่พร้อม
แล้วแต่งั้นอะ
เอ้าตัวตัวต้องคิดเยอะๆดิตัวอย่าคิดอะไรแบบตื้นๆแบบเออแบบคิดจะมีก็มีอะไรอย่างเงี้ยตัวต้องคิดถึงอนาคตดิตัวต้องมองอีกห้าปีอีกสิบปีดิว่าเขาจะเป็นยังไงอ่ะพูดไม่รู้เรื่องว่ะ ไม่อยากคุย
ฟ้าลุก
ไปไหน
ลุกก่อน
ลุกทำไม
ปิดคลิป
ไอสัตว์แกล้งลูกอีกแล้วว่าเราชอบเขาแบบชอบเอาอันนี้มาเล่นน่ะอ๋อที่พาเขาไปกินข้าวตั้งแต่เช้าพาเขาไปเลี้ยงอะไรอย่างงี้คือ
ทำคลิป
ตัว โอ้ ทำคลิปอะไรวะเนี่ย
อยากมีไหมอยากมีไหม
อยากมีอยากมีแต่ไม่ใช่ตอนนี้
เอาตอนนี้ได้ไหม
ไม่ได้
โอเคค่ะทุกคนใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้เราสองคนด้วยนะคะถ้าอยากให้เจทำคลิปอะไรนะเม้นมาใต้คอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยคลิปนี้นะคะเจทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะเจก็ถามว่าอยากมีไหมก็อยากมีแต่คือก็ยังไม่พร้อมทั้งคู่เลยค่ะทุกคนโอเคค่ะทุกคนโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ